บ่ฮู้ว่าความรวยของท่านนั้นอยู่ระดับใด เพราะว่าทุกๆคนนั้นอาจจะมีความรวยที่แตกต่างกัน เช่นว่าบางคนอาจจะบอกว่าข้อยมีเงินจักร้อยล้าน ห้าร้อยล้าน พันล้าน ข้อยจึงจะรวย แต่ว่าแต่ละคนนั้นก็จะมีเป้าหมายและก็มุมมองในความรวยที่แตกต่างกัน ถ้าหากว่าเฮานั้นไปถามกับเด็กน้อยที่กำลังอยู่ประถมว่าส่ำใดจึงจะรวย เขาเจ้าอาจจะบอกว่าโอ้ข้อยมีสิบล้านข้อยก็รวยแล้ว แต่ถ้าเฮาไปถามกับพนักงานที่เฮ็ดเวียกงานเพิ่นอาจจะบอกว่าโอ้ข้อยมีร้อยล้านข้อยก็รวยแล้ว แต่ถ้าเฮาไปถามกับนักธุรกิจ นักธุรกิจอาจจะบอกว่าข้อยต้องมีจักพันล้าน หรือเป็นห้าพันล้านข้อยจึงจะรวย อันนี้ก็คือความรวยที่แตกต่างกัน แต่ถ้าหากว่าเราจะไปเปรียบเทียบหรือแข่งขันในเรื่องของความรวยนั้นจันสุดาคิดว่าบ่มีที่สิ้นสุดแน่นอน เพราะว่าหยัง อันนั้นก็คือมันเป็นสิ่งที่วัตถุภายนอกหรือการเปรียบเทียบ และความรวยของแต่ละคนนั่นก็อาจจะแตกต่างกัน และสิ่งเหล่านี้ล่ะอาจจะเป็นปัญหาที่ว่าจะส่งผลให้เรารู้สึกว่าท้อเมื่อยถ้าหากว่ามันบ่ได้ดังความหวัง แต่อย่าลืมเบิ่งข้ามว่าความรวยของเรานั่นมันเกิดมาจากหยังนั่นเองเนาะ เกิดมาจากการรู้สึกว่าเราปลอดภัยหรืออบอุ่น หรือรู้สึกว่าพอเพียง ฉะนั้นถ้ามื้อหนึ่งเรารู้สึกอบอุ่นพอเพียงในสิ่งที่เราเฮ็ดสิ่งที่เรามี นั่นแหละคือท่านรวยแล้วเนาะ บางคนอาจจะลืมเบิ่งข้ามความรวยในสิ่งสิ่งนั้น โดยมีการไปเปรียบเทียบกับสิ่งอื่นๆว่าข้อยต้องได้ประมาณส่ำนี้เท่านี้ข้อยถึงจะรวย แต่อาจจะลืมเบิ่งว่าสิ่งที่เรามีในตอนนี้เนาะหรือว่าคิดย้อนไปถึงยุคสมัยที่ว่าเรายังบ่มีวัตถุภายนอก หรือบ่มีการใช้เงินมาเป็นตัวแลกเปลี่ยนสิ่งของ แต่ก็เจ้าสามารถมีความสุขและก็รวยได้รวยนั่นความรวยก็คือบ่แม่นเฉพาะแต่เงินเนาะจะเป็นความมั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์และยินดี คือถามมาถามโตของจันสุดาเนาะว่าต้องมีส่ำใดจึงจะรวยจันสุดาก็ต้องบอกว่าโอ้มันสามารถบริหารจัดการในเรื่องส่วนตัวที่เฮานั่นบ่ต้องคิดกังวลหรือคิดยากในสิ่งใดและเฮ็ดให้เฮานั่นสามารถดำเนินต่อไปได้นั่นแหละคือบ่งบอกถึงความพอใจในสิ่งที่เฮามีอยู่ว่าเฮามีในตอนนี้เออแน่นอนว่าเฮาตั้งเป้าหมายไว้ร้อยล้านสองร้อยล้านนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีนั่นเองเนาะแต่ถ้าว่าเฮายังบ่ได้ฮอดตอนนั้นเฮาเพียงแต่มีความสุขกับมันระยะทางหรือว่ารวยความสุขในวินาทีนั้น มันจะส่งผลให้เฮานั้นมั่งมีและก็มั่งคั่งในอนาคตภายภาคหน้า และจันสุดาเพียงอยากจะเสริมเข้าไปว่า ความรวยที่แท้จริงนั่นมันขึ้นอยู่ที่ความสุขและก็ความพอใจและก็ขึ้นกับการบริหารของตัวเฮานั่นเอง